นะสวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยและกันเฟิร์สพรชิตานะคะ หรือว่าจากช่อง TikTok หนูเป็นคนไทยนะพี่นะ ไหนมีใครติดตาม TikTok อยู่บ้างไหมขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณพี่ช่างภาพด้วยนะคะ วันนี้ถ่ายไม่สวยขออนุญาตบล็อกนะคะ
อ้าว
อ่ะโอเค
เกลกลับเลย
ถ้ายังไงก็ได้ให้ผอมนะคะคุณพี่ หน้าหนูตอบไหม ไม่ตอบโอเค ขอบคุณนะ สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยแล้วกันนะสวัสดีพี่ๆชาวชลบุรีแล้วก็สวัสดีอีซูซุ
ครับ
ช่วยสะกดให้อีกรอบนึงได้ไหมคะ อันเลิศ นะคะหัวเชียงจันทร์ถูกไหมคะ แต่ละที่ก็สรรหาตั้งชื่อยากเลยแต่กูไปกูก็งงเหมือนเดิมเลยนะคะ
อะไร
เรียกสั้นๆว่าอีซูซุบายพาสได้ไหม ได้ สรุปได้ไหมคุณพี่ ได้นะคะสวัสดีด้วยแล้วกันสวัสดีพี่ชาวอีซูซุด้วยแล้วกันสวัสดีสมาชิกอีซูซุท่านด้วยแล้วกันนะคะวันนี้อยู่กับพวกเราเต็มวงเลย1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เต้นได้นะคุณพี่อันนี้งานอีซูซุนะคะไม่ใช่งานสำนัก ลงคอคือจบง่ายแท้ดีพอ โอ้ยบอกเข้าใจ นั่งอยู่ศาลาพร้อมกับฟ้าทั่วหนึ่งทำซึ้งพร้อมกับเกียร์ลงคอ ไปบ่หักกะซากะสร้างแม่มันชอบเมื่อนี้ขอเมาให้พอ ขอให้ลืมเขา สิเป็นคนเมาเพราะเจ้านอกใจหักสิตายกับไปน้ำเขาอย่าแทงเขามันหลายปี บ่หักก็บอกบ่หักอย่าให้ความหวังแนวนี้เสียหลักเสียหายดี มีแฟนหลายใจ สาลาคนเมาเช้ามาตั้งหายถึงยิ่งไหลมันใจมันหาวสอเมาให้ลืมผู้บ่าวที่เขานอกใจ